สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะครับ โอ้ทีมงานนี้ลอกได้สวยจังนะครับ อยู่กับซิตโมครับซิมิตโม ไอ้ยะ มาจากจับปลานะครับ ดูสภาพนะ <laughs> ลอกได้เนียนมากครับ งานนี่ สุดจัดครับ น่าจะทำนาครับ โอ้หน้าดินโคตรสวยครับ เอ้า ไม่พ้นครับ ดูอะ ต่ออีก กลัวไหลไปชนแมคโครนะ โอ้ คันนี้นี่เห็นมาสองปีสามปีเลยนะ สองปีเลยสองปีกว่านั่นหรอปะจำไม่ได้ ตั้งแต่ออกมาใหม่ๆครับ ไปขุดหน้าตรงทาง ไปหนองบอนนะ แต่ดูสภาพยังยังกริบอยู่เลยนะ ยังสวยอยู่เลยครับ โคตรสวยอ่ะ ใช้รถแบบสุดยอดมากครับ น่าจะถนอมเจ้าของดูแลดีนะ เสียงปุ้งกีนี่ไม่ได้ยินเลยอะ เนี่ยรถใหม่ดีอย่างเงี้ยนะครับนี่ ทำงานในสุดจัด รถดำมีแต่สวยๆนะครับ มาดูกันลอกครับ ฝีมือเนี่ยจัดเลยอะเนียนอะ กริบ ลอกไม่ลึกนะครับ ประมาณ ยี่สิบเซนนี่แหละ ยี่สิบ ยี่สิบห้าเซนสามสิบเนี่ยไม่เกินนี้ครับ ดูจากดินครับ เมื่อก่อนนี่ก็จะปลูกแต่มันนะครับ ตรงนี้นี่ มันจะเป็นสวนมันน่าจะทำนาแล้ว โอ้สีเดียวกับไมโครเลย โอ้ สวยจัด ตารถดำนี่เนี่ยศักดิ์พัฒนานะครับ สวย ทุกคันนะครับ มาตรฐานแน่นอน น่าจะเตรียมย้ายแมคโครแล้วครับวันนี้ ก็ปิดงานนะครับ เหลืออีกประมาณ ยี่สิบกว่ารถนี่แหละครับ น่าจะไม่ถึงนะครับ น่าจะเอาให้หมดตรงนี้นะครับ เฮ้ยคันนี้นี่อยู่เป๊ะมากเลยนะ ตอนผมไปถ่ายนี่ปีก่อนแล้ว น่าไปประมาณสองปีแล้วครับคันนี้ ถ้าคันเดียวกันนะ น่าจะคันเดียวกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้